ต้นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช เป็นช่วงเวลาที่ชาติตะวันตก เริ่มแผ่ขยายอิทธิพลการล่าอาณานิคม เข้ามายังดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พระองค์ทรงตระหนักถึงภัยอันตรายในอนาคต และมีพระราชดำริว่าถึงเวลาแล้วที่ไทยจะต้องศึกษาตามแบบชาติตะวันตก เช่นเดียวกับกิจการทหารที่จำเป็นจะต้องปรับปรุงจากแบบโบราณให้เป็นสากล มีการฝึกทหารแบบใหม่กับครูฝึกจากต่างประเทศ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ ทรงสืบทอดพระบรมราโชบายด้านการทหารต่อจากสมเด็จพระราชบิดา ทรงริเริ่มจัดตั้งกองทหารมหาดเล็กขึ้นครั้งแรกเรียกว่าทหารมหาดเล็กไล่กา โดยคัดเลือกบุตรหลานของข้าราชการฝ่ายในที่ยังเยาว์วัยมาทดลองฝึกหัดเป็นทหาร และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งเป็นกองทหารรักษาพระองค์ในเวลาต่อมา ในช่วงต้นรัชกาลพุทธศักราช 2413 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาสุรศักดิ์มนตรี คัดเลือกบุตรหลานของเหล่าข้าราชการทหารมหาดเล็กมาฝึกวิชาการทหารเพิ่มขึ้น และจัดตั้งเป็นกองทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ทำหน้าที่ทหารรักษาพระองค์อย่างใกล้ชิด และตามเสด็จเมื่อมีการเสด็จพระราชดำเนินประพาสไปในที่ต่างๆ จึงทรงสถาปนาขึ้นเป็นกรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระราชอิสริยยศนายพันเอก เป็นผู้บังคับการกรมด้วยพระองค์เอง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2414 พระราชทานนามกรมใหม่ว่า กรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ซึ่งคำว่าราชวัลลภมีความหมายถึงผู้เป็นที่รักสนิทคุ้นเคยของพระราชา แสดงถึงความไว้วางพระราชหฤทัยให้เป็นหน่วยทหารสำหรับรักษาพระองค์อย่างใกล้ชิด ตลอดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชอุตสาหะ ปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์จนรุ่งเรือง และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการจัดตั้งกองทหารเพิ่มขึ้น แม้ในภายหลังจะทรงปรับปรุงการจัดอัตรากำลังพล ตั้งกรมต่างๆขึ้นมาใหม่ และแต่งตั้งผู้บังคับการกรม เว้นแต่กรมทหารมหาดเล็กนี้ที่ยังทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรม และในเวลาต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมนี้ และในปีพุทธศักราช 2450 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามกรมใหม่ว่า กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลงพระราชนิพนธ์เป็นเพลงประจำกรมทหารราบที่1มหาดเล็กรักษาพระองค์เรียกว่ามาร์ชราชวัลลภ
กองพันที่ 1 กองบัญชาการกรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ กองพันที่ 2 กรมนักเรียนนายร้อยรักษาพระองค์ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า กองพันที่ 3 กรมนักเรียนนายเรือรักษาพระองค์ โรงเรียนนายเรือ กองพันที่ 4 กรมนักเรียนนายเรืออากาศรักษาพระองค์ โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช กองพันที่ 5 กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ กองพันที่ 6 กองพันทหารอากาศโยธินที่ 3 กรมทหารอากาศโยธินรักษาพระองค์ กองพันที่ 7 กองพันทหารม้าที่ 25 กรมทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์ กองพันที่ 8 กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ กองพันที่ 9 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 21 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 2 รักษาพระองค์ กองพันที่ 10 กองพันทหารราบที่ 1 รักษาพระองค์ กรมทหารราบที่ 1 กองพลนาวิกโยธิน และกองพันที่ 21 กองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์
จึงนับว่าทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เป็นหน่วยทหารที่มีเกียรติศักดิ์อย่างยิ่งที่ได้ทำหน้าที่ถวายพระเกียรติถวายความปลอดภัยและดำรงไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพแห่งราชวงศ์จักรี